เคอร์ดเนี่ยมันจะมีซองเบื้องเนาะจะมีสายกับขวาคือกันซองเบื้องนี่คือกันก็คืออธิบายเบื้องนึงก่อนก็คือตัวนี้สัญญาณเข่าตัวนี้ตั้งซุนตัวนี้คือเอันตัดคอต์ดตัดลอยชีชีบบางนี้ก็ตั้งซุนกันตัวนี้ก็ตัดลอยชีชีบกคือกันไปหนึ่นี่ตัดลอยชีชีบนึ่งลอยชีชีบก็คือกันลอยชีชีบส่วนสองตัวนี่สองตัวนี้คือกันก็คือตัวนี้ก่อนตัวนี้แม่นเสียงเสียงโน้เสียงโน้ตัวนี้ เสียงเบสตัวนี้เสียงกลางตัวนี้ค <siblings> ือก <thighs> ันเสียงเบสเสียงกลางมันมีสายกับกัวดิตัวนี้เป <rawd Moder> ็นเบียดมีเป็นกลางนี่ก็บเป็นเบสยดเป็นกลางทุกเทื้าตัดคอดตรงตัดโดยซีชิบอกเลยโดยซีชิพมีก็เลยซีชิพกันต่างเขาแล้วส่วนทางหลังเนาะยมงทางหลังทางหลังจะมีสองสองอินก็คือออกจากมิเซอร์ออกจากมิเซอร์มาซุปคู่ด้วยมีเกียบเป็นหมอกสองขา L กับ R เลยดิซุปขาอนี้ สุขานีตัวนี้โบกด้ยังตัวนี้กดออกกดออกเวิดทั้งหน้ากันส่วนเบื้องนี้มันจะเขียนโด่เด๋อ L O W U ตัวนี้เสียงโล่ตัวนี้มันเสียงกลางตัวนี้กันนี่ก็แม่นโล่มันเป็นกลางนี่ตามมันใบเด๋มีมีมันโด้มีกันเห็นบหม่โดง่ายๆทั้งดังเด๋อเดี๋ยวมันเขียนว่าโอาไปเขาเส้นแนวเบียดเข้า เนื้อแม่นก่างขาเสนแอลก่างเนื้อสับเบื้องนี้เฮ็ดก่างนี่เบื้องเบื้องเบื้องนี้แล้วเบื้องนี้ดินก่างมูอนี้ดินเบทจะก็เอาไม่เสนแอลนี้เฮ็ดก่างชุบคอยแอมก่างบางนี้เป็นเบทจะเอานี่จะคู่เบทเบทจะก็มาเด้งอยู่นี้เบทนี่เดเบทจะมาเด้งอยู่นี้เบทคอมเพนง์คอมพอยเบทจะหนึ่งคอมเพนง์คอมพอยก่างส่วนคอร์สที่ทุกเทียต้องตัดดอยซีซีเเด้อดอยซีซีมันมีอย่างไร แต่ยานั้น q เดียวเอาได้บ่ EQ